สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายพาแฟนวอลเลย์บอลมาชมการแข่งขันระหว่างทีม Hi-pass Expressway สโมสรต้นสังกัดของน้องโมเมธนชาค่ะ ที่ได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทาง IBK Altos สโมสรต้นสังกัดของชมพู่พรพรรณเกิดปราดค่ะ เรามาดูรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบเกมเลยค่ะ ว่าวันนี้ทาง IBK ทำอย่างไร ถึงเอาชนะ Hi-pass Expressway ไปได้ 3-0 เซตค่ะ เริ่มมาในเซตที่ 1 นะคะ เสิร์ฟมาค่ะ รับบอลแรกไม่ค่อยดีนะสำหรับทาง Hi-pass ค่ะ แล้วก็เป็นน้องโมเมธนชา ส่งบอลไปให้บูคริกค่ะ ลูกนี้นะคะ ทาง IBK Altos defense ไว้ได้ค่ะ แล้วก็ชมพู่เซตไปให้เพื่อนร่วมทีมนะคะฮวางมินคยองก็ขึ้นตบทันทีค่ะ แต่ว่าผู้เล่นของทาง Hi-pass นั้นก็บล็อกลูกนี้ได้ค่ะนี่ค่ะโมเมกับเบอร์ 9 ขึ้นพร้อมกันนะคะ แล้วก็กลายเป็นแต้มของทาง Hi-pass ค่ะ ได้แต้มแรกในเซตที่ 1 ไปก่อนค่ะ จังหวะถัดมาค่ะ ผู้เล่นของทาง Hi-pass เสิร์ฟมาพโยซึงจูรับได้เข้ามือพรพันธ์ค่ะ แล้วก็เซตให้กับฮวางมินคยองนะคะ ตบไปเบาๆค่ะ เคาะข้ามมารุกไม่ถนัดค่ะ ชมพู่ก็เซตให้เพื่อนอีกนะคะ เล่นบอลเร็วเลยค่ะ จังหวะนี้นะ IBK Altos ก็ตีเสมอมาได้ค่ะฮวางมินคยองเสิร์ฟต่อค่ะทุกคน ตัวเซตส่งให้โมเมธนชานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นแต้มแรกของน้องโมเมธนชาในเกมนี้ค่ะ ตีเสมอเป็น 2-2 ให้กับทาง Hi-Pass Expressway ได้ค่ะ จังหวะถัดมานะคะไฮเยริมเสิร์ฟมาค่ะ ตัวลิเบโรของ Hi-pass รับได้ มือเซตส่งให้บอลเร็วค่ะ เคาะข้ามไปชมพู่ defense ไว้ได้ค่ะ แล้วก็เป็นอับเบอร์คอมบี้นะคะ ตีลูกแก้ไขไปค่ะ นี่ตีด้วยความแรงตีอัดบล็อกไปเลยค่ะทุกคน ถือว่าแก้ไขได้ดีจริงๆค่ะ และจังหวะถัดมาก็เป็นทาง IBK นะคะที่เสิร์ฟมา น้องโมเมธนชารับบอลแรกไม่ดีค่ะ ต้องไปแก้ไขค่ะ เคาะลูกนี้มานะคะ แต่ว่าโดนบล็อกค่ะ ชมพู่ขึ้นพร้อมกันกับชเวจงมินนะคะ ก็กลายเป็นว่าบล็อกลูกนี้ได้สำเร็จค่ะ จากนั้นคะแนนของทาง IBK เนี่ย 10 นะคะ แล้วส่วนทาง Hi-pass เนี่ย 4 ต่างกันถึง 6 แต้มเลยค่ะ โค้ชของทาง Hi-pass ก็เลยเรียกคุยเพราะว่าคะแนนห่างกันเยอะนะคะ ปรากฏว่าโค้ชก็มีการปรับเปลี่ยนเกมการเล่นค่ะ ให้น้องโมเมธนชามาอยู่ที่ตำแหน่งหัวเสาค่ะ เพราะก่อนหน้านี้นั้นนะคะ ก็โดนเสิร์ฟจี้แล้วก็รับบอลแรกไม่ค่อยดีด้วยนั่นเองค่ะ หลังจากที่มีการคุยเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ลูกต่อมาก็จะเป็นพโยซึงจูค่ะ เป็นคนเสิร์ฟลูกนี้ไป จี้ไปทางโมเมอีกเช่นกันนะ แต่โมเมรับบอลแรกไม่ได้ค่ะ ก็กลายเป็นว่าเสิร์ฟ ace ของพโยซึงจูไปเลยค่ะ ในจังหวะถัดมาพรพันธ์ลงมาเสิร์ฟค่ะ โมเมรับได้นะคะ เข้ามือของตัวเซตเตอร์แล้วก็ขึ้นหยอดเบาๆค่ะ แต่ว่าทาง IBK defend ได้นะ อเบอร์คอมบี้ตีลูกนี้ไปด้วยความแรงค่ะ ลิเบโรของทาง Hi-pass รับได้ จากนั้นบูคริกค่ะ ตบลูกนี้ไปก็กลายเป็นว่าทาง IBK สามารถบล็อกลูกตบของบูคริกได้นะคะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นไฮเยริมนะคะ ที่บล็อกลูกนี้ได้สวยงามจริงๆค่ะ ในจังหวะถัดมานะคะ ผู้เล่นของทาง IBK เสิร์ฟ ace อีกเช่นกันค่ะ โอ้โห เป็นอเบอร์คอมบี้นั่นเองค่ะ ถือว่าสุดยอดเลยนะคะ ทำผลงานได้ดีจริงๆค่ะ และแต้มตอนนี้ก็ห่างกันเยอะมากๆค่ะ IBK อยู่ที่ 20 ส่วน Hi-pass Expressway นั้นอยู่ที่ 12 ค่ะ ในจังหวะถัดมานะคะ IBK เสิร์ฟค่ะ ธนชารับได้เข้ามือตัวเซตพยายามจะเล่นบอลเร็วนี่ค่ะ ก็พยายามทำแต้มไหลขึ้นมาเรื่อยๆนะ Hi-pass เสิร์ฟค่ะ เข้ามือของชมพู่นะคะ เซตไปให้ยุกโซยองนะคะ แต่ว่าโดนบล็อกค่ะ โอ้โห ยุกโซยองเพิ่งเปลี่ยนตัวลงมานะคะ แต่ก็โดนบล็อกไปเลยค่ะ จากนั้นเฮดโค้ชของทาง IBK Altos เนี่ยเห็นว่าทาง Hi-pass เนี่ยเขาบล็อกยุกโซยองได้ ก็เลยมีการเรียกคุยปรับแท็กติกหรือว่าแก้เกมนะคะ ตามรูปแบบของโค้ชนั่นเองค่ะ หลังจากคุยเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ในจังหวะถัดมาผู้เล่นของทาง Hi-pass เสิร์ฟค่ะ รับบอลแรกได้ดีเข้ามือพรพันธ์ค่ะ ส่งสวยๆให้ยุกโซยองตีลงไปเลยนะคะ คราวนี้ก็ถือว่าแก้มือได้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับยุกโซยองค่ะ ผู้เล่นที่ใส่เสื้อหมายเลข1ของทาง IBK Altos ค่ะ และลูกสุดท้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่เราได้เห็นบอลสูตรสวยๆของชมพู่พรพรรณเกิดปราดค่ะ ที่ส่งให้กับยุคโซยองนะ แล้วก็เป็นผู้ที่ปิดเซตนี้ไปได้ค่ะนี่ค่ะ Hi-pass Expressway เสิร์ฟมาชมพู่เซตค่ะ มีตัวหลอกนะ แล้วก็เป็นยุคโซยองค่ะ ขึ้นตีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ กลายเป็นว่าในเซตที่ 1 นี้นะคะ ก็เป็นทาง IBK Altos ที่เอาชนะ Hi-pass ไปก่อนได้ในเซตแรกด้วยสกอร์ 25-19 ค่ะ เข้าสู่เซตที่ 2 ค่ะทุกคนในเซตที่ 2 เนี้ยทาง IBK Altos เนี่ยทำคะแนนนำห่างถึง 4 แต้มนะเริ่มต้นเกมมาเริ่มต้นเซตมาเนี่ยนะคะ ทาง Hi-pass เนี่ยยังไม่ได้สักแต้มเลย แต่ว่า IBK นำไปก่อน 4-0 เลยจากการตบสวยๆของ อเบอร์คอมบี้ลูกนี้นะคะ และถัดมาจากนั้นค่ะก็เป็นการเสิร์ฟเอชของฮวางมินคยองอีกค่ะทุกคนก็กลายเป็นว่านำห่างถึง5แต้มกันเลยทีเดียวค่ะ โค้ชของทาง IBK เนี่ยก็ดีใจนะคะส่วนโค้ชของทาง Hi-pass Expressway นี่ก็น่าเครียดเลยค่ะมีการเรียกลูกทีมออกมาคุยตอนสกอร์ 5-0 นะคะปรับแท็กติกพยายามแก้เกมกันไปค่ะ ส่วนน้องโมเมธนชานะคะในเซตที่2นี้โค้ชก็ให้ออกมาพักก่อนค่ะเพราะว่าฟอร์มในเซตที่1นั้นอาจจะยังไม่เข้าตาโค้ชนะคะ ในจังหวะถัดมาค่ะผู้เล่นของทาง Hi-pass เสิร์ฟไปค่ะ ชินยอนคยองรับไว้ได้ค่ะแต่รับบอลล้นค่ะกลายเป็นว่าผู้เล่นของทาง Hi-pass Expressway ที่อยู่หน้าเน็ตตีอัดลูกนี้กลับคืนฝั่งแดนของทาง IBK ค่ะก็เป็นแต้มให้กับทาง Hi-pass ไปนั่นเองนะคะ จังหวะถัดมาเราก็จะเห็นน้องชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะคะคอยเตรียมคอยส่งซิกกับเพื่อนร่วมทีมค่ะ ก็เป็นกลยุทธ์อีกอย่างหนึ่งนะคะของนักกีฬาค่ะ จังหวะถัดมาผู้เล่นของทาง Hi-pass เสิร์ฟไปค่ะ IBK รับไว้ได้นะคะเข้ามือพรพรรณค่ะเซตสวยๆส่งให้กับตัวบอลเร็วค่ะแต่ว่าทาง Hi-pass defend ได้นะแล้วก็รุกกลับมา เขาก็รุกด้วยการหยอดนะชินยอนคยองพุ่งเข้าไปรับบอลค่ะพรพรรณเซตค่ะส่งให้อเบอร์คอมบี้ตีไป เขาก็ defend ไว้ได้นะทาง Hi-pass เนี่ยมีความเหนียวมากๆนะคะ ในจังหวะนี้ก็แรลลี่กันอยู่สักพักหนึ่งเลยค่ะพโยซึงจูหยอดไปค่ะนี่แต่ทั้งสองทีมเนี่ยเขาไม่ปล่อยให้บอลหล่นพื้นเลยนะคะทุกคนก็สู้กันไปสู้กันมาชินยอนคยองก็รับ นะคะพรพรรณก็เซตค่ะพโยซึงจูตีไปอีกแต่โดนบล็อกนะคะยังเล่นต่อกันได้ค่ะบอลยังไม่ตาย เคาะข้ามไปค่ะ ตัวเซตของทาง Hi-pass ส่งบอลเร็วชินยอนคยองรับได้พรพรรณเซตส่งให้อเบอร์คอมบี้ค่ะ จังหวะนี้อเบอร์คอมบี้ตีไปหนักๆเลยนะคะผู้เล่นของทาง Hi-pass รับไม่ได้ก็กลายเป็นแต้มให้กับทาง IBK ค่ะกว่าจะได้ลูกนี้นะคะก็เหนื่อยเอาเรื่องเลยทีเดียวนะแรลลี่กันอยู่นานเลยค่ะ ในช็อตต่อมานะคะก็จะเห็นจังหวะการช่วยกันของผู้เล่นทาง IBK Altos นะคะที่ต่ายรู้สึกว่าเกมรับเนี่ยเหนียวแน่นดีมากขึ้นนะอเบอร์คอมบี้ตบไปนะคะผู้เล่นของทาง Hi-pass ก็ defend ไว้ได้จังหวะนี้นะคะเขาก็ตีมาค่ะอเบอร์คอมบี้ขุดขึ้นมาได้ชินยอนคยองส่งให้กับพโยซึงจู และลูกนี้ตีอัดบล็อกไปค่ะเขา defend แล้วก็รุกมาค่ะ โดยจองแซยางนะคะนี่ค่ะฮวางมินคยองนะคะรับลูกตบของจองแซยานได้นะแล้วก็เป็นอเบอร์คอมบี้ส่งให้พโยซึงจูนะคะแต่ว่าเล่นไม่ถนัดค่ะพรพรรณเซตอีกครั้งหนึ่ง อาเบอร์คอมบี้ตบไปหนักๆเลยนะคะกลายเป็นแต้มให้กับทาง IBK Altos ค่ะ แต่ละแต้มนะคะที่กว่าจะได้ในช่วงนี้นะคะต้องแรลลี่กันนานเลยนะถือว่าเกมรับเนี่ยมีความเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นสำหรับทาง IBK แล้วก็สำหรับทาง Hi-pass ด้วยนะคะ และในจังหวะถัดมาค่ะเป็นจังหวะที่ต่ายชอบมากๆเลยนะคะเป็นจังหวะที่ชินยอนคยองตัวลิเบโร่เนี่ยพอรับบอลแล้วก็กลิ้งหลบให้ชมพู่พรพรรณค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะนี่ค่ะผู้เล่นของทาง Hi-pass เสิร์ฟมาพโยซึงจูแพนเค้กไปรับบอลค่ะ ทีนี้รับบอลข้ามไปของทาง Hi-pass นะคะเขาตบมาค่ะพโยซึงจูรับได้ พรพรรณเซตค่ะส่งให้ฮวางมินคยองตีไปแต่เขาก็ defense ไว้ได้นะคะ แล้วก็เป็นจองแซยางค่ะตีลูกนี้มาอาเบอร์คอมบี้ defense ได้ชมพู่วิ่งไปเซตให้เพื่อนค่ะฮวางมินคยองตบไปค่ะ defense ได้นะคะ จองแซยางอีกครั้ง ติดบล็อกค่ะ ชินยอนคยองรับพรพรรณเซตค่ะ บอลเร็วตีไป บูคริก defense ได้นะคะอ้าวเคาะข้ามไปโดยจอนแซยังนี่ค่ะพอรับแล้วก็กลิ้งหลบพรพรรณค่ะ ชินยอนคยองน่ารักมากนะตอนนี้นะ คือพอรับแล้วก็กลิ้งหลบเพราะว่าพรพรรณต้องเข้ามาเซตนะคะเขาก็เลยมีการหลบเพื่อนนะ จอนแซยังตบไปค่ะชินยอนคยองรับอีกครั้ง ชมพู่เซตให้ฮวางมินคยองตีลูกนี้ไป นี่ค่ะกว่าจะได้แต้มนี้นะคะ เล่นเอาเหนื่อยกันเลยทีเดียวค่ะเป็นแต้มของทาง IBK Altos นั่นเองค่ะ โอ้โหถือว่าการดวลกันนะคะแรลลี่กันเนี่ยของทั้งสองทีมไม่มีใครยอมใครจริงๆค่ะทุกคนและในจังหวะถัดมานะคะ เราก็จะเห็นการเล่นบอลสูตรของชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะนี่ค่ะรับ เข้ามือพรพรรณมีการขึ้นหลอกแล้วก็วางมินคยองเป็นคนตบลงไปนี่นะคะสวยๆเลยแบบนี้ค่ะคะแนนก็นำห่างแล้วนะ13-7 ห่างกันถึง6แต้มค่ะทุกคน แต่ในจังหวะถัดมานะคะ Hi-pass เขาก็พยายามทำแต้มไล่ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะเป็นบูคริกนะคะตีลูกนี้ลงไปหนักๆเลยนะคะก็ทำแต้มขยับตามมาเป็น13-8 ค่ะ ในจังหวะถัดมาผู้เล่นของทาง Hi-Pass Expressway เสิร์ฟค่ะ ชินยอนคยองรับบอลแรกดีเข้ามือพรพรรณค่ะพรพรรณส่งให้เพื่อนร่วมทีมตบไปสวยๆเลยนะคะพโยซึงจูตบดีมากเลยนะจังหวะนี้นะคะโล่งๆเลยค่ะ ถัดมา Hi-pass เสิร์ฟค่ะ รับบอลแรกได้นะคะเข้ามือพรพรรณไหลหลังมาเลยค่ะโอ้โหจังหวะนี้จองมินเนี่ยก็วิ่งไหลหลังมาตบนะคะก็ถือว่าทำผลงานได้ดีจริงๆค่ะสำหรับทาง IBK นะคะทุกคนช่วยกันดีมากๆเลยนะ และในจังหวะถัดมาค่ะ ก็เป็นแต้มสุดท้ายของเซตที่2นะคะ IBK เสิร์ฟมา มือเซตของ Hi-pass เซตให้เพื่อนนะคะ ตบข้ามไป IBK defend ได้ค่ะ พรพรรณเซตนะ ส่งให้ฮวางมินคยองหยอดเบาๆค่ะ นี่ฉลาดมากเลยนะคะ ลูกนี้ก็กลายเป็นว่าปิดเซตที่2ไปได้อย่างสวยงาม แล้วก็สกอร์เนี่ยค่อนข้างห่างกันเยอะเลย อยู่ที่ 25-13 นั่นเองค่ะ เข้าสู่เซตที่3ค่ะทุกคนในเซตที่3นี้ก็มีความสูสีตั้งแต่เริ่มเซตเลยนะ เสมอกันตั้งแต่ 2-2 3-3 แล้วก็มาเสมอกันที่ 6-6 ค่ะ ในจังหวะนี้นะคะ พรพรรณก็เซตค่ะ ให้เพื่อนร่วมทีมก็คือเพียวซึงจูนะคะ ตีไปเขา defend ได้นะคะ เป็นเกมรุกของทาง Hi-pass ค่ะ แล้วก็ฮวางมินยองเกี่ยวลูกนี้ได้ค่ะ อาเบอร์คอมบี้ตบลูกนี้ไป แต่ว่าติดเน็ตนะคะ ก็กลายเป็นทาง Hi-pass นะคะ ที่ขึ้นนำ3-2 ค่ะ ในจังหวะถัดมานะคะชเวจองมินเสิร์ฟค่ะ บูคริกตบไปหนักๆค่ะ IBK defend ได้ พรพรรณเซตค่ะ ฮวางมินคยองตีไปนะคะ Hi-pass เขา defend ไว้ได้แล้วเขาก็รุกกลับมาค่ะ อ้าว แต่ติดตะข่ายไปเองนะคะ ก็เท่ากับว่าคะแนนมาเสมอกันอยู่ที่ 6-6 นั่นเองค่ะ อย่างที่ต่ายบอกนะว่าในช่วงต้นเซตที่3เนี่ยค่อนข้างสูสีกันมากๆเลยเสมอกันอยู่บ่อยเลยนะ และในจังหวะถัดมานะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่ผู้เล่นของทาง IBK เสิร์ฟมาค่ะ ลิเบโรรับได้แล้วเขาก็เล่นบอลเร็วเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ คะแนนของทาง Hi-pass เนี่ยก็นำ IBK อยู่ประมาณ 3-4 แต้มนะคะ Hi-pass เสิร์ฟมาค่ะ เซตนะคะ อเบอร์คอมบี้ตีไปเขา defend ได้ค่ะ บูคริกค่ะ นี่ค่ะ นำห่างไปเป็น 13-9 นะคะ head coach เห็นท่าไม่ดีเลยนะ เพราะว่าคะแนนเนี่ยนำห่างค่อนข้างเยอะก็เลยมีการเรียกลูกทีมมาคุยค่ะ และในจังหวะนี้เนี่ย head coach ก็ให้พรพรรณออกไปพักข้างสนามค่ะ ก็เป็นการส่งคิมฮาคยองลงมาแทนนะคะ นี่ค่ะ คิมฮาคยองก็มีการเตรียมอะไรกับเพื่อนๆนะคะ ส่วนชมพู่พรพรรณเกิดปราดก็นั่งรออยู่ข้างสนามก่อนนะ ในจังหวะถัดมานะคะที่มีการคุยกันปรับแท็กติกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้เล่นของทาง Hi-Pass Expressway ก็เสิร์ฟมาค่ะ จังหวะนี้นะคะเราก็จะเห็นการเซตหลอกของคิมฮาคยองเหมือนกันนี่นะคะมีการเล่นบอลสูตรคล้ายๆกับชมพู่เลยนะชเวจองมินขึ้นหลอกแล้วก็กลายเป็นพโยซึงจูขึ้นตบนั่นเองค่ะก็ถือว่าเธอทำผลงานได้ดีนะคะมีการปรับกลยุทธ์ปรับแท็กติกกันดีมากๆเลยค่ะ และในจังหวะถัดมานะก็จะเป็นจังหวะที่อเบอร์คอมบี้เสิร์ฟ ace ค่ะทุกคนผู้เล่นของทาง Hi-pass รับไม่ได้นี่ค่ะได้คะแนนไปง่ายๆเลยนะคะ และในเซตที่3เนี่ยอเบอร์คอมบี้เสิร์ฟ ace บ่อยมากๆเลยนะ เฮดโค้ชของทาง Hi-pass เนี่ยเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยเรียกลูกทีมมาคุยนะคะเพราะว่าจากที่นำอยู่หลายแต้มตอนนี้เนี่ยห่างกันอยู่เพียงแต้มเดียวคือทาง Hi-pass Expressway นั้น13แล้วก็ IBK 12นะคะโค้ชก็เลยมีการเรียกคุยปรับแท็กติกต่างๆแล้วก็บอกจุดอ่อนของลูกทีมนั่นเองค่ะ หลังจากที่คุยเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะอเบอร์คอมบี้ก็ได้เสิร์ฟอีกเช่นเดียวกันพอเสิร์ฟไปนะคะ Hi-pass รับได้เข้ามือของเซตเตอร์ค่ะลูกนี้บูคริกตีไปแต่ว่าโดนทางชเวจองมินบล็อกไว้ได้ค่ะ โอ้โหสุดยอดมากๆนะและจากที่ทาง IBK ตามอยู่ตอนนี้ก็มาตีเสมอได้แล้วค่ะทุกคน พอตีเสมอลูกนี้เนี่ยอเบอร์คอมบี้เสิร์ฟ ace ไปอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคนโอ้โห สุดยอดจริงๆค่ะและตอนนี้ไม่เสมอแล้วนะคะแนนของทาง IBK ขึ้นนำค่ะเป็น 14-13 ค่ะ เป็นจังหวะที่ทาง IBK เนี่ยทำแต้มได้รัวๆเลยนะและในจังหวะนี้นะคะ Hi-pass เขารุกมา IBK defense ได้ค่ะ คิมฮาคยองเซตให้นะคะแล้วก็เป็นอับเบอร์คอมบี้ตบไป เขา defense ได้ เขาก็เล่นบอลเร็วมาค่ะติดบล็อกนะคะเคาะข้ามมาชินยอนคยองรับ คิมฮาคยองก็เซตลูกนี้ไปสั้นๆนะคะแล้วก็ชเวจองมินเคาะบอลข้ามไปค่ะ นี่เขาก็ขุดขึ้นมาได้นะ จองแซยางพยายามตบไปค่ะฮวังมินคยองรับได้คิมฮาคยองเซตให้กับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นพโยซิงจูตีมุมตรงไปเลยค่ะลูกนี้ทำดีมากๆจากการแรลลี่มานานนะเฮดโค้ชถึงกับปรบมือให้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเกมรับของทั้งสองทีมเนี่ยมีความเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะก็ถือว่าแต่ละทีมได้พัฒนากันดีนะ จังหวะถัดมาค่ะผู้เล่นของทาง IBK เสิร์ฟ Hi-pass รับได้เข้ามือของตัวเซตจองไซยางตบลูกนี้ไปจังหวะโล่งๆเลยนะคะ ทาง Hi-pass เนี่ยเขาก็พยายามทำแต้มตามมานะเป็น 15-18 ค่ะ แล้วก็เสิร์ฟนั่นเอง คิมฮาคยองเห็นว่าบอลมันล้นนะคะก็เลยเล่นจังหวะ2ไปเลยค่ะนี่นะคะ รับบอลแรกมาล้นหน่อยนะเธอเลยตัดสินใจเล่นจังหวะ2ไปเลยก็ถือว่าทำได้ดีค่ะ และในจังหวะถัดมาค่ะ IBK เสิร์ฟค่ะ ผู้เล่นของทาง Hi-pass รับบอลแรกไม่ดีต้องแก้ไขไป บูคริกก็ได้แต่เคาะข้ามไปนะคะ อาเบอร์คอมบี้รับไว้ได้คิมฮาคยองเซตให้ฮวางมินคยองตีลงไปบอลยังไม่ตายค่ะ บอลตายเลยนะคะคราวนี้ผู้เล่นเข้ามารับไว้ไม่ทันค่ะแต้มเนี่ยก็อยู่ที่ 20-15 ห่างกันถึง 5 แต้มเลยค่ะหลังจากนั้นเฮดโค้ชของทาง Hi-Pass Expressway ก็เรียกลูกทีมออกมาคุยกันอีกครั้งขอเวลานอกมาปรับมาแก้เกมค่ะเพราะว่าผลงานของลูกทีมนั้นไม่ค่อยจะสู้ดีนะคะแล้วคะแนนก็ห่างกันค่อนข้างเยอะด้วยค่ะ ในจังหวะถัดมาค่ะผู้เล่นของทาง Hi-pass เสิร์ฟมา รับบอลแรกได้ค่ะคิมฮาคยองเซตค่ะส่งให้อเบอร์คอมบี้นะคะอเบอร์คอมบี้หยอดไปเบาๆแล้วก็กลายเป็นแต้มนั่นเองค่ะ ถือว่าทำผลงานได้ดีจริงๆนะสำหรับทาง IBK นะคะช่วยกันดีมากๆเลยค่ะ และลูกถัดมานะคะ จังหวะนี้นะบูคริกขึ้นตบหนักๆเหมือนกันนี่ฮวางมินคยองก็เกี่ยวไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ คะแนนก็พยายามที่จะทำไล่มาเรื่อยๆนะ แต่ก็ยังไม่ทันค่ะเพราะในลูกสุดท้ายนี้นะ เข้ามือคิมฮาคยองแล้วนะคะก็กลายเป็นว่าชเวจองมินเล่นบอลเร็วค่ะปิดแมตช์นี้ไปได้ด้วยสกอร์ 25-19 ค่ะก็เท่ากับว่าทาง IBK Altos นั้นสามารถเอาชนะทาง Hi-Pass Expressway ไปได้ 3-0 เซตนะเกมการแข่งขันในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าทาง IBK เนี่ยมีความเหนือชั้นมากกว่านะเพราะดูจากรูปแบบการเล่นแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเกมรับหรือเกมรุกก็ล้วนแล้วแต่มีความเหนือชั้นมากกว่าทาง Hi-Pass อันนี้โดยความคิดเห็นส่วนตัวของต่ายนะ IBK เกมรับเหนียวมากขึ้นแล้วเกมรุกมีความเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นนะคะจะส่งให้ใครก็ได้วันนี้ไม่ว่าจะเป็นอเบอร์คอมบี้พโยซึงจูหรือฮวางมินคยองค่ะชมพู่เขากระจายบอลได้ดีมากๆรวมถึงการส่งให้บอลเร็วอย่างไฮเยริมแล้วก็ชเวจองมินด้วยนั่นเองค่ะก็ต้องขอแสดงความดีใจกับทาง IBK Altos ด้วยที่สามารถเอาชนะ Hi-Pass Expressway ไปได้นะคะสำหรับสโมสร Hi-Pass Expressway ต้นสังกัดของน้องโมเมธนัชชานะก็พยายามกันต่อไปค่ะต่ายเองก็เป็นกำลังใจให้นะแล้ววันนี้เนี่ยน้องโมเมได้ลงแค่เซตเดียวในเซตแรกเท่านั้นนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องพัฒนาแล้วก็สู้ต่อไปนั่นเองค่ะ กีฬาก็ย่อมมีแพ้มีชนะค่ะทุกคนนะการแข่งขันเนี่ยมันก็มีทีมที่ต้องแพ้แล้วก็ทีมที่ต้องชนะเนาะเอาเป็นว่าเราดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงนะคะไม่คอมเมนต์ทำให้น้องเสียกำลังใจกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ